สวัสดีครับผมเทปเองนะวันนี้เนี่ยเราอยู่กับเกมใหม่นะครับเกมนี้มีชื่อว่า Hunty Zombie นะครับเกมอะไรไม่รู้เหมือนกันนะมันขึ้น feed TikTok ผมมาแล้วมันดูน่าเล่นดีนะครับก็เลยลองเข้ามาเล่นดูนะพอเล่นไปเล่นมาผมก็ได้รู้นะว่าเกมนี้มันมีตัวละครตัวหนึ่งที่โคตรน่าเอามาทำคลิปเลยเว้ยตัวที่ว่าก็คือคาตานะระดับ mythic นะครับอืมตัวนี้โอกาสออก สี่เปอร์เซ็นต์ เว้ยตัวนี้มันอ้างอิงมาจากไอ้นี่นะฮะ Vergil แล้วกูชอบ Vergil อยู่แล้วไงเพราะงั้นไม่ได้ฮะสุ่มเลยขอลองละน้องมาเลย Vergil ของฉัน Vergil ของฉัน อืม Vergil ของฉัน Vergil ของฉัน อืม ขวาน
A few moments later.
โอ้โห ผมไม่รู้ว่าผมจะได้หรือเปล่านะ เออ สุ่มไปเลยเพื่อน คือถ้าไม่ได้ก็ ก็ไม่รู้อะ <laughs> แต่มันต้องได้ดิวะ กูจะต้องได้เล่น Vergil อะไม่ได้ไม่ได้ ขอร้องละน้อง ออกมาที่เถอะหนา Vergil เอ๋ย เฮ้ย โอ้โห ผ่านตาไปแวบสีแดง อืม ขวาน ไม่เอาเพื่อน กูขอ Vergil ขอ Vergil สี่เปอร์เซ็นต์ อ้า Vergil เฮ้ยโอ้โหผ่านตากูอีกแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย Vergil มันต้องมาดิวะ อืมไอสัตว์แป๊บหนึ่งนะ มารอบนี้แหละมันจะต้องกลับมาหาข้ามาเลยดาบของข้า มาเลย Nope. ดาบดาบเฮ้ยไม่ใช่ไม้เบสบอลฮัลโหลสี่เปอร์เซ็นต์ที่ว่าน่ะกลับมาหากูได้แล้วเพื่อนกลับมาหาเจ้าของที่แท้จริงกูขอดาบไอ้เชี่ยโอ้โหมันจะได้ป่ะวะเนี่ยสี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว lucky spin คืออะไรผมไม่รู้นะผมใช้ตังค์สุ่มก่อนไอ้เชี่ยกีตาร์อีกแล้วเอามาทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยไม่เอา ขอดาบดาบของฉัน มันคือดาบของกู อืมไอ้เหี้ย
Five minutes later.
โอ้สิบสอง spin สุดท้ายแล้วนะไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับแต่มันต้องได้ดิวะทุกความมืดมิดย่อมมีแสงสว่างแถมนั่นเป็นดาบของข้าด้วยโอ้ยเหี้ย เฮ้ยกูเริ่มเหี่ยวนะครับ เฮ้ยผ่านตากูอีกแล้ว อืม lucky spin โอกาสออก สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอวะ lucky spin เชี่ยถ้าไม่ได้โอ้โหผ่านตาไปอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ ไม่มาวะ เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยมาแล้วสัตว์มาแล้วไอ้เหี้ยมันมาแล้วสินะดาบของฉันไปเลยน้อง เชี่ยกูลองเลยมาโหเรียกหนึ่งคนมันต้องระดับยากสุดดิวะนี่มันดาบของกูนะเว้ยระดับ Vergil เลยนะเชี่ยมันจะขนาดไหนกันทีว่าความยากระดับยากสุดอะโอ้มาแล้วอุ้ยดูหน้าถือดาบกูดิเฮ้ยเราปิดเพลงก่อนปิดเพลงก่อนไม่รู้ว่ามีลิขสิทธิ์หรือเปล่าปิดไว้ก่อนอืมอืม เชี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะหนึ่ง สองเชี่ยมันเชี่ยมันเก็บดาบอู้เก็บดาบคนเท่เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ๋งว่ะไหน skill Z ฮึบฮึบอ๋อฟันสองฮิตไอ้ท่า X ชึบเฮ้ยอะไรอ่ะไม่รู้ว่าขอดูท่า C ก่อนดิ เชี่ยฟันดาบรัวๆมาเลยน้องพวกซอมบี้มาดิมาดิมาดิ เฮ้ย มเชี่ยมันดึงมาด้วยโอ้โหไม่จะบอกแล้วต่อ combo ได้ไอ้เชี่ยเฮ้ยกูจะ combo ได้แบบ Devil May Cry ภาคข้าบอกว่ามันจะทำได้หรือเปล่านะมันจะมันมีท่านี้บอกว่าผมว่าเป็น ultimate แน่เลยท่าฟันรัวๆ you shall die อืมอืมกูเคลียร์ก่อน ฮึบ เฮ้ยแต่แม่งโคตรเท่เลยว่ะเก็บดาบไอ้เหี้ยฟันแล้วเก็บดาบว่าโคตรขี้แอกเลยว่ะน้องอืมเก็บดาบฮึบโอ้โหเลเวลผ่านแล้วน้องง่ายอย่างว่าไอ้เหี้ยเฮ้ยใช้ได้เลยเนี่ยถ้ามันต่อ combo ได้ผมว่าจะโคตรเท่เลยเนี่ยท่าหนึ่งอ่ะเฮ้ยขอขอลองดูดิเผื่อมันต่อได้นะครับฮึบ ฟันไม่โดนเฮ้ยอ๋อเฮ้ย ฮึบฮึบ เนี่ยอู้มันต่อ combo ได้จริงด้วยเชี่ยอู้อย่างนี้ก็เท่ดิน้องแต่เซิร์ฟ ping นะน้องว่าแล้วทำไมมันอืดๆฮึบฮึบ อืมฟันฮึบฮึบ เฮ้ย เชี่ยเอาว่ะไอ้เชี่ยหรือว่าตัวนี้กูจะเก่งสุดในเกมกันนะต่อ combo ได้อย่างนี้ก็น่าจะเก่งสุดในเกมนะครับแถมมันเป็นระดับ mythic ด้วยอ่ะน่าจะเก่งสุดในเกมแหละผมยังไม่ได้ลองเล่นตัวอื่นเลยนะครับแต่ดูดิดูดิดูดิเออดูดิน้องไม่มี stun ได้ไงวะเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อืมโอ้โหเชี่ยจะตาย โอ้โหกอดโดนด้วยยี่มันตีวเอ่อเซิร์ฟนี้มัน ping นะฮะเพราะงั้นผมขอย้ายเซิร์ฟแป๊บนึงแล้วกันนะ ร้านสตาร์บัคเออเฮ้ยผิดคลิปผิดคลิปมาเดี๋ยวสร้างใหม่ก่อนด่านที่แล้วมันเน่านะครับแต่ไม่รู้ว่าสร้างใหม่มันจะเน่าเหมือนเดิมหรือเปล่านะเพราะตอนนี้ผมเล่นราวๆบ่ายหนึ่งนะครับเราบอกช่วงเวลาประมาณนี้มันชอบ ping นะฮะอย่า ping กับเพื่อนขอร้องเอ้ย โอเคร้อยกว่าได้อยู่ ping Japan นะครับมาน้องเดี๋ยวพยายามเก็บ ulti ให้ได้แล้วกันนะครับยังไม่ได้ลอง ulti เลย ulti มันน่าจะเป็น you shall die นั่นแหละไอ้เชี่ย เปิดมากูจะตายแล้วน้อง what the fuck แรงยังเว้ย เชี่ยนี่มันน่ารำคาญต้องเอาตัวนี้ก่อนนะครับอืมอืมสุดยอดมันไม่มี stun นี่หว่าท่าหนึ่งกูไอ้เชี่ยเดี๋ยวนะ ถ้าอย่างนั้นก็ต่อ combo ไม่ได้ดิเฮ้ย skill ไม่มี stun แต่กลับดึงแล้วทำไมกูฟันไม่โดนเลยเดี๋ยวเฮ้ยเอออืมเออตายสักทีขอบคุณมากน้องผมต้องระวังไว้แล้ว skill หนึ่งผมไม่มี stun นะครับ เพราะงั้นน่าจะต้อง combo แบบโอ้โหมันน่าจะต้อง combo แบบถอย combo อ่ะเอออย่างเงี้ยถอย combo อย่างงี้นะครับน่าจะพอได้อยู่อะตัวมันทำไมมันดูเล่นยากแปลกๆวะหรือกูเล่นไม่เป็นเองวะเนี่ย มันน่าจะยังเล่นไม่เป็นนะครับอืมไอ้สัตว์เชื่อหมดแต่พูดประมาทเกิน <laughs> ซอมบี้มันแข็งแกร่งจนสามารถฆ่า Vergil ได้เลยเว้ยสุดโถ่ไปเลยมาน้อง อืม อืม เชี่ยเชี่ยมันตัวกอดแมวแมวกะยากนะว้ายมันดึงเข้ามาแล้วกูว่าโอ้ยมันไม่มี stun เพื่อนขอร้องมี stun ได้หน่อยเฮ้ย skill มันดึงเข้ามาหาตัวนะเฮ้ย อืม อืมอืมกูถอยเลยเชี่ยกูกลัวชัดไอ้สัตว์ตัวกอด อืม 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 เฮ้ยโอ้ กูว่าไม่ใช่เลยว่ะน้องอันนี้กูกากเองหรือตัวละครมันกากวะผมน่าจะกากเองนะครับตัวละครมันน่าจะเก่งแหละมันระดับ mythic เลยนะมันจะกากไม่ได้ดิเฮ้ยแต่มันไม่มี stun อะท่าหนึ่งมันไม่มี stun นะมันดึงมาแล้วมันไม่มี stun เฮ้ย โอ้ตอนแรกโอ้ฟันไม่ได้เว้ยคือตอนแรกคิดว่าท่ามันจะมี stun แล้วต่อต่อไอ้ไม่ใช่โอ้ยลิ้นไอ้เหี้ย อืมผมคิดว่าท่าหนึ่งมันจะต่อ combo ได้นะครับตอนแรก เนี่ยมันฟันมาแล้ว stun มันแทบจะไม่มีเลยนะครับ คือกับตัวธรรมดาเนี่ยมันพอจะไอ้นี่ได้อยู่นะมันพอจะต่อยได้อยู่นะครับแต่ถ้าเป็นตัวกอดที่อย่าหาเสี่ยงเลยน้อง <laughs> มันกอดมึงตายไอ้เหี้ย เฮ้ยอีไอ ท่านี้ยังโคตรโหดเหมือนเดิมน้อง อืมเชี่ยมาวะยังไงรอบนี้ผมก็ได้เล่น ulti แน่นอนนะถ้าเกิดว่าผมไม่ตายก่อนนะครับคือตอนนี้กูตายไปสองชีวิตแล้วนะอันนี้ชีวิตสุดท้ายแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรอ่ะผมแค่ไม่ต้องประมาทนะฮะอืมไม่ประมาทไม่ประมาทน้องฮึบ เฮ้ย ดาบสังหารนี่เชี่ย เชี่ยท่าโคตรดีเลยเว้ยท่าเอ็ก เฮ้ยโอ้โหอยู่เยอะว่ะ มาดิเพื่อนอืมอืม ฮึบ อืม combo แต่มันไม่ตายเว้ยเชี่ยทำไมมันถึกจังวะหรือเพราะนี่เป็นโหมดยากสุดว่ามันเลยถึกกว่าปกติ อืมไม่รู้แต่ตายแล้วน้องเฮ้ย ulti เต็มแล้วดิอ้าวมาดิน้องเนี่ยขอลองนี่ ulti ulti ที่วานนะมันจะยืดชุดได้ปะวะเฮ้ย เฮ้ยยืดชุดได้ I am the strong What the fuck เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเฮ้ยโอ้โหพ่อ You shall die พายุกำลังคืบคลานเข้ามาหาแกไอสัตว์เอ้ย โอ้โหสภาพเซิร์ฟเวอร์ Roblox นี่ก็เนาะ เฮ้ยเหี่ยวจัดแต่ไม่เป็นไรผมลองใหม่อีกรอบหนึ่งดิคือตัวมันไม่น่าจะกากขนาดนี้นะเออมันมันมันไม่น่าจะกากหรอกครับผมแค่เล่นไม่เป็นเองเนี่ยมันต้องฟันแล้วถอยอย่างนี้นะครับมันไม่ใช่ตัว combo เว้ยมึงอย่าไปจำภาพจำมาจากไอ้นี่ Devil May Cry นะมันไม่ใช่ Devil May Cry เฮียไอ้ Devil May Cry เดี๋ยวมัน combo ยับยับนะครับแต่เกมนี้มันไม่ใช่ไงเออถ้ามัน combo ยับยับเกินมันคงจะโกงอะเนาะถ้ามันเออถ้าถ้ามันมี stun อะมันต้องแบบถอยถอยฟันฟันอย่างนี้ครับ เดี๋ยวต้องถอยฟันฟันถอยถอยฟันฟันฮึบฮึบ ฟันแล้วก็ถอยแล้วก็ skill ต่อเอออย่างนี้ดิ อืมอืมเชี่ยบอกกันเลยรอบนี้ มึงไม่มีทางเข้าถึงตัวกูได้ง่ายแล้วน้องอืมอืมกูชักดาบเก็บดาบไอ้เชี่ยหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าวิชาอีไอวิชาดาบอีไอเป็นศิลปะการต่อสู้ของญี่ปุ่นที่เน้นไปการเก็บดาบและชักดาบออกมาอย่างรวดเร็วจนพวกมึงมองตามไม่ทันนะนะ อืมเก็บดาบโอ้มันโดนกูได้ยังไงวะเฮ้ยโอ้ เซิร์ฟมัน ping แล้วผมเดา hitbox ไม่ออกโอ้ยสภาพเกมแม่ง อืมอืม อืม อย่าหนีดิเฮ้ยกูยิ่งตามไม่ฟันโอ้ลิ้นแม่งก็พันอีกโอ้ยเชี่ยสภาพชีวิตกู เอ้ยตายสักทีน้องโอ้โหแล้วมันถึกจังวะเฮ้ย อืม มึงเออเออฟันไม่โดน อืม โอ้โหมันเหมือนจะฟันเดี๋ยวมันก็อะไรเนี่ยเฮ้ยเพื่อนลงมาเฮ้ยเออเออ ตายกูสักทีเหอะ เออเฮียกูจะตายออกมาไอ้น้องต้องเดินเข้าไปล่อแล้วก็ถอยอะ ปึ๊บเออนั่นแหละถอยออกมาโหมันฟันไม่โดนเว้ย คือมันต้องมันต้องมันต้องถอยอะผมฟันเข้าไปไอ้ผมเข้าไปสู้ตรงๆไม่ค่อยได้อืมทำไมไม่ไปติโอ้โหทำไมไม่โดน cancel วะเพื่อนเฮ้ย ปกติต้องโดน cancel ดิน้องไอ้นี่ก็ยังจะมาพ่นใส่กันได้อยู่นะเฮ้ยโอ้เล่นยากชิบหายเลยเว้ยเซิร์ฟ ping สามร้อยเนี่ย
Hello there.
โอ้ไอ้เชี่ย ไอ้สัตว์ไอ้กูดูว่าซอมบี้ธรรมดา อืม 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 ทำไมมันฟันไม่โดนเนี่ยเฮ้ยมึงบ้าปะเนี่ยเฮียนี่กูดาบปลอมเหรอไอสัตว์ดาบชื่อชิบหายเลยเฮ้ยไม่ใช่ไอของกู อืมอืม เออโอ้โหจะชักออกไปได้ <laughs> วิชาไอศิลปะการต่อสู้ที่เน้นการตอบโต้ด้วยความรวดเร็ว <laughs> แต่อันนี้มันช้าชิบหายเลยเพื่อน อืม อืมอืมฟันแล้วก็ถอยนะครับไม่ถอยไม่ได้เดี๋ยวกูตาย เออ โอเคครับหลังจากตรงนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะครับผมก็เดินเดินฟันฟันด้วยวิชาดาบอีไอของผมไปเรื่อยครับเพราะงั้นผมขอตัดไปตอนใกล้ๆจบด่านเลยแล้วกันนะครับกลัวพวกคุณเบื่อก่อนนะนะอันนี้ประตูท้ายเลยยังเนี่ยเฮ้ยจุ๊บปั๊บหลบก่อนนะกูตูดบานไอ้เหี้ยอืมมาดิมาดิมาดิน้องฮึบฮึบ เฮ้ยตายอู้ โอ้โหถ้ามัน stun ท่าหนึ่งเยอะกว่านี้ผมว่าใช้ได้เลยนะเกมไม่ใช่ดิใช้ได้นะตัว combo ได้โหดมากเลยเนี่ยแต่ stun ท่าหนึ่งมันน้อยนะครับ <laughs> ฟันเข้ามาแล้วเราโดนต่อยสวนเองไงเฮ้ย อืม อืมอืม ฮึบ ฮึบโอ้โหฟันไม่โดนฮึบ ตายสักทีเหรอเพื่อนเออด่านต่อไปสักที ด่านสุดท้ายยังเนี่ย เฮ้ยเอาว่ะสองสามอันนี้ด่านสุดท้ายเลยเอ้ยน่าน่าจะใช่นะอะไรทองทองตรงนั้นวะ quest เหรอ quest สุดท้ายหรือเปล่าวะคือกูเอาไอ้นั่นเสร็จปุ๊บกูจบเกมแล้วใช่ไหมกูจะได้เลิกเล่นเซิร์ฟเวอร์เชียนี่สักทีมันเน่าชิบหายเลยเว้ยเซิร์ฟ ไอ้เหี้ยสามร้อยปีอ่ะไอ้ตัวเชี่ยนั่นก็น่ารำคาญมากเลยนะฮะต้องระวังนะตัวนั้นนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันเดา hitbox ยากนะครับบางทีเออโอ้โหแล้วทำไมมันโดนดึงมาอย่างนั้นวะเพื่อนอยู่นิ่งๆแล้วก็ยอมตายสักทีเพื่อน อืมเออตายสักทีไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะเลือดเหลือสิบห้าไหวอยู่เหรอมั้ง ฮึบ เอ้ย ตัวเหี้ยอะไรเฮ้ยไอ้เชี่ยเดบีเอสเดบีเอสมาทำเชี่ยอะไรที่นี่วะผู้พิทักษ์ชั้นที่เจ็ดมึงว่างขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อนโอ้โหจะตายโอ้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 ยไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยดูชัดได้ I am the strongest in a pro มันไม่มีใครตายเลยสุดยอดไปเลยไอ้เชี่ย เออโอเคฮะคลิปนี้มีแค่นี้แล้วกันนะเดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมบาย